สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องฮวงจุ้ยของห้องน้ำ เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าห้องน้ำเนี่ยเป็นพื้นที่อัปมงคล ฮวงจุ้ยก็ยืนยันเช่นเดียวกัน แต่วันนี้หลักวิชาฮวงจุ้ยจะนำความอัปมงคลของห้องน้ำนั้นไปใช้ประโยชน์ ได้อย่างไรบ้าง โดยมีหลักเกณฑ์สำคัญดังต่อไปนี้ หลักเกณฑ์แรก เรากำหนดพื้นที่ห้องน้ำให้อยู่ในพื้นที่ทิศอัปมงคลของเจ้าบ้าน ตามหมายเลขประจำตัวฮวงจุ้ย เพื่อให้พลังหยินอัปมงคลของห้องน้ำ กดทับพลังอัปมงคลของพื้นที่ จนไม่สามารถส่งผลลบผลร้ายหรือพลังอัปมงคลกับเจ้าบ้าน หรือสมาชิกภายในบ้านได้ หลักเกณฑ์ที่สอง ห้องน้ำอยู่ทางทิศใด ควรใช้กระเบื้องสีอะไร ไม่ควรใช้กระเบื้องสีอะไร หากห้องน้ำของท่านสร้างไปแล้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสีกระเบื้องได้ จะมีรายละเอียดการตกแต่งในห้องน้ำเพื่อลดทอนอัปมงคลให้ลดน้อยลง และการตกแต่งหน้าห้องน้ำเพื่อเพิ่มความเป็นมงคลในพื้นที่นั้นให้มากขึ้น ทิศที่หนึ่ง ทิศเหนือ ส่งผลลบในหน้าที่การงานและการทำมาหากิน กระเบื้องที่ควรใช้คือกระเบื้องสีธาตุไม้ ได้แก่สีเขียว สีน้ำตาล หรือกระเบื้องลายไม้ เนื่องจากธาตุไม้จะไปลดทอนพลังอัปมงคล ในห้องน้ำที่อยู่ทางทิศเหนือ ให้ลดน้อยลง กระเบื้องที่ไม่ควรใช้ ได้แก่กระเบื้องสีธาตุโลหะ สีขาว หรือกระเบื้องที่มีความมันวาว เนื่องจากกระเบื้องสีธาตุโลหะ จะไปกระตุ้นหรือเสริมความเป็นอัปมงคลของห้องน้ำในพื้นที่ทิศเหนือให้มากขึ้น หากห้องน้ำของท่านสร้างไปแล้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสีกระเบื้องได้ ให้ปลูกต้นไม้ในห้องน้ำ ส่วนการตกแต่งหน้าห้องน้ำทาด้วยสีฟ้าอ่อนๆ หรือสัญลักษณ์ธาตุน้ำ เพื่อเพิ่มความเป็นมงคลในเรื่องหน้าที่การงานการทำมาหากินให้เพิ่มขึ้น ทิศที่สอง ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ให้ใช้กระเบื้องสีธาตุโลหะ ได้แก่สีขาว หรือสีที่มีความมันวาว เนื่องจากธาตุโลหะ จะทอนพลังอัปมงคล ในพื้นที่ห้องน้ำ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ให้ลดน้อยลง ไม่ควรใช้กระเบื้องสีเหลืองสด สีส้ม สีแดง หรือสีธาตุไฟ เนื่องจากธาตุไฟหรือสีธาตุไฟนั้น จะไปกระตุ้นให้พลังอัปมงคล ในพื้นที่ห้องน้ำ ในทางทิศตะวันตกเฉียงใต้มากขึ้น หากห้องน้ำของท่านไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสีกระเบื้องได้ ให้หาอุปกรณ์ตกแต่งภายในห้องน้ำที่ทำจากโลหะ หรือน้อยสุดให้มีสีของธาตุโลหะ เช่น สีขาว สีบรอนซ์ สีทอง หรือสีที่มีความมันวาว การตกแต่งหน้าห้องน้ำ ให้หาเครื่องปั้นดินเผา มาวางอยู่หน้าห้องน้ำ เพื่อเพิ่มความเป็นมงคล ด้านความรักฉันสามีภรรยาให้เพิ่มขึ้น ทิศที่สาม ห้องน้ำอยู่ทางทิศตะวันออก ส่งผลเรื่องสมาชิก ภายในครอบครัวขาดความรักความสามัคคี ให้ใช้กระเบื้องสีธาตุไฟ ได้แก่ สีเหลืองสด สีส้ม สีแดง เนื่องจากสีธาตุไฟจะทอนพลังอัปมงคลของห้องน้ำในทางทิศตะวันออก สีกระเบื้องที่ไม่ควรใช้ได้แก่สีกระเบื้องธาตุน้ำ เช่นสีฟ้า สีน้ำเงิน สีดำ เนื่องจากธาตุน้ำจะเสริมความเป็นอัปมงคลของห้องน้ำในทิศตะวันออก ให้มากยิ่งขึ้น หากห้องน้ำของท่านไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสีกระเบื้องได้ ให้เพิ่มความสว่างภายในห้องน้ำ การตกแต่งหน้าห้องน้ำเพื่อให้ความรักความสามัคคีของสมาชิกในครอบครัวนั้น ตกแต่งด้วยการปลูกต้นไม้หน้าห้องน้ำ ทิศที่สี่ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ส่งผลในในเรื่องโชคลาภที่จะได้รับ หากมีห้องน้ำอยู่ในทิศนี้จะขาดตกบกพร่องได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ให้ใช้สีกระเบื้องธาตุไฟ ได้แก่สีส้ม สีเหลืองสด สีแดง เนื่องจากสีธาตุไฟจะลดทอนพลังอัปมงคลของห้องน้ำในทิศตะวันออกเฉียงใต้ให้ลดน้อยลง สีกระเบื้องที่ไม่ควรใช้ ได้แก่กระเบื้องสีธาตุน้ำ เช่นสีฟ้า สีน้ำเงิน สีดำ เนื่องจากธาตุน้ำจะไปกระตุ้น เสริมความเป็นอัปมงคล ในห้องน้ำทิศตะวันออกเฉียงใต้ให้มากยิ่งขึ้น หากห้องน้ำของท่านไม่สามารถเปลี่ยนสีกระเบื้องได้ ให้เพิ่มแสงสว่างภายในห้องน้ำ การตกแต่งหน้าห้องน้ำเพื่อให้โชคลาภดีขึ้น โดยการปลูกต้นไม้หน้าห้องน้ำ ลำดับที่ห้า ห้องน้ำกลางบ้าน หากท่านอยู่ในขั้นตอนระหว่างการออกแบบหรือกำหนดพื้นที่ห้องน้ำ ขอให้หลีกเลี่ยงห้องน้ำกลางบ้าน เนื่องจากห้องน้ำกลางบ้านนั้นส่งผลพลังอัปมงคลทุกๆด้าน หากบ้านหลังใดมีห้องน้ำอยู่กลางบ้านแล้วนั้น การแก้ไขมีขั้นตอนและรายละเอียดค่อนข้างมาก ซึ่งไม่สามารถบอกได้หมดในคลิปนี้ ท่านสามารถส่งคำถามมาได้ที่เพจข้างล่างนี้ครับ ลำดับที่หก ห้องน้ำอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ส่งผลลบในผู้ช่วยเหลือ ผู้ให้การสนับสนุน จะสนับสนุนหรือช่วยเหลืออย่างมีเงื่อนไข หรือช่วยเหลืออย่างไม่เต็มกำลัง สีห้องน้ำที่ควรใช้ คือสีธาตุน้ำ ได้แก่สีฟ้า สีน้ำเงิน สีดำ เนื่องจากสีธาตุน้ำจะทอนพลังอัปมงคล ในพื้นที่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือให้ลดลง สีกระเบื้องที่ไม่ควรใช้ ได้แก่สีธาตุดิน เช่นสีเทา สีเอิร์ธโทน เนื่องจากธาตุดินจะเสริมพลังอัปมงคลในพื้นที่ห้องน้ำทิศตะวันตกเฉียงเหนือให้มากยิ่งขึ้น หากห้องน้ำของท่านสร้างแล้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสีกระเบื้องได้ ให้ติดตั้งหรือตกแต่งอุปกรณ์ภายในห้องน้ำที่เป็นสัญลักษณ์ของน้ำ เช่นที่วางแก้วที่เสียบยาสีฟันเป็นรูปเรือ หรือเป็นสติกเกอร์รูปสัตว์น้ำ การตกแต่งหน้าห้องน้ำเพื่อดึงพลังมงคลผู้ช่วยเหลือผู้สนับสนุนกลับมา ให้ตกแต่งด้วยอุปกรณ์ตกแต่งบ้านที่ทำจากโลหะ หรืออย่างน้อยสุดให้มีสีธาตุโลหะ เช่นสีขาว สีบรอนซ์ สีทอง ควรหลีกเลี่ยงอาวุธหรือสัญลักษณ์ที่เป็นอาวุธ ลำดับที่เจ็ด ห้องน้ำอยู่ทางทิศตะวันตก ส่งผลลบกับลูกหลาน หรือเด็กๆภายในบ้านจะดื้อดึงออกนอกลู่นอกทาง สีกระเบื้องควรใช้คือสีกระเบื้องธาตุน้ำ ได้แก่สีฟ้า สีน้ำเงิน สีดำ เนื่องจากธาตุน้ำจะทอนพลังอัปมงคล พื้นที่ทิศตะวันตกให้ลดน้อยลง สีที่ไม่ควรใช้ คือสีกระเบื้องธาตุดิน ได้แก่สีเทา สีเอิร์ธโทน เนื่องจากสีธาตุดินจะไปกระตุ้นหรือเสริมพลังอัปมงคล ของห้องน้ำในทิศตะวันตกให้มากยิ่งขึ้น หากห้องน้ำของท่านสร้างแล้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสีกระเบื้องได้ ให้ตกแต่งภายในห้องน้ำด้วยสัญลักษณ์ธาตุน้ำ ที่วางสบู่ ที่วางยาสีแปรงสีฟัน ให้เป็นรูปเรือหรือสัญลักษณ์ทางธาตุน้ำ หรือติดสติกเกอร์สัตว์น้ำภายในห้องน้ำ การตกแต่งหน้าห้องน้ำนั้น ให้ตกแต่งด้วยอุปกรณ์ตกแต่งบ้านที่ทำจากโลหะ น้อยที่สุดให้มีสีขาว สีบรอนซ์ สีทอง ข้อห้ามคือห้ามตกแต่งด้วยอาวุธหรือสัญลักษณ์ที่เป็นอาวุธ ลำดับที่แปด ห้องน้ำอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ส่งผลในลักษณะเชื่อคนง่าย ถูกหลอก ถูกโกง สีกระเบื้องที่ให้ใช้คือสีธาตุโลหะ ได้แก่สีขาว สีบรอนซ์ สีทอง หรือสีที่มีความมันวาว เพื่อธาตุโลหะจะลดทอนอัปมงคลในพื้นที่ห้องน้ำทิศตะวันออกเฉียงเหนือให้ลดลง สีกระเบื้องที่ควรหลีกเลี่ยง คือ สีเหลืองสด สีส้ม สีแดง หรือสีธาตุไฟ เนื่องจากธาตุไฟจะไปกระตุ้นให้พลังอัปมงคลในพื้นที่นั้นส่งผลมากยิ่งขึ้น หากห้องน้ำของท่านไม่สามารถเปลี่ยนสีกระเบื้องได้ ให้ตกแต่งภายในห้องน้ำด้วยอุปกรณ์ตกแต่งบ้านที่ทำจากโลหะ หรือน้อยที่สุด มีสีของธาตุโลหะ ได้แก่สีขาวหรือสีบรอนซ์สีทอง การปรับปรุงตกแต่งหน้าห้องน้ำเพื่อให้เกิดความรู้เท่าทันคน ไม่ไม่เชื่อคนง่าย ไม่ถูกหลอก ไม่ถูกโกง ให้ตกแต่งหน้าห้องน้ำด้วย เครื่องปั้นดินเผา หรือตุ๊กตาเซรามิก ลำดับที่เก้า ห้องน้ำอยู่ทางทิศใต้ จะส่งผลลบในทางถูกว่าร้าย ถูกนินทา เสื่อมเสียชื่อเสียง สีกระเบื้องที่ควรใช้คือสีธาตุดิน ได้แก่สีเทา สีเอิร์ธโทน เนื่องจากธาตุดินจะทอนพลังอัปมงคลของห้องน้ำในพื้นที่ทิศใต้ สีกระเบื้องที่ควรหลีกเลี่ยงไม่ควรใช้ ได้แก่สีกระเบื้องธาตุไม้ เช่นสีเขียว สีน้ำตาล หรือกระเบื้องลายไม้ เพราะจะเป็นการเสริมอัปมงคลของห้องน้ำในพื้นที่ทิศใต้ให้มากยิ่งขึ้น หากห้องน้ำใดไม่สามารถเปลี่ยนสีกระเบื้องได้ ให้ตกแต่งห้องน้ำด้วยตุ๊กตาดินเผา หรือตุ๊กตาเซรามิก หรืออุปกรณ์ตกแต่งบ้านที่ทำจากดิน การตกแต่งหน้าห้องน้ำเพื่อเสริมพลังมงคลในด้านชื่อเสียงให้กลับมา ให้เพิ่มความสว่างหน้าห้องน้ำ โดยการเพิ่มกำลังไฟของดวงโคม หรือเพิ่มจำนวนดวงโคมได้เช่นกัน ในส่วนของห้องน้ำใช้หลักการเบญจธาตุตามศาสตร์วิชาฮวงจุ้ย กล่าวคือทอนพลังอัปมงคลในห้องน้ำ เสริมพลังมงคลให้กับสมาชิกภายในบ้าน โดยการตกแต่งหน้าห้องน้ำ และหลักการกำหนดพื้นที่ห้องน้ำตามหมายเลขประจำตัวฮวงจุ้ย ท่านสามารถดูวิธีและการคำนวณหมายเลขประจำตัวฮวงจุ้ยของท่านได้ ตามลิงก์ข้างล่างนี้ครับ หากท่านมีคำถามสามารถ ส่งไปที่เพจตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เช่นกัน สวัสดีครับ